สุขมันไม่ปกติสุขปกติได้ไง ตะกี้พูดอยู่ว่าสุขปกติสุขไม่ปกติ ปกติต้องไม่สุขดิ
ปกติต้องไม่สุข
ต้องไม่สูงไม่ทุกข์
ปกติมันสุขได้ไงอ่ะ
ต้องถามสุขในทางไหนสุขแบบไหน
ไปปรุงแล้วไงไปปรุงแล้วมันเลยสุก
อืม
เหมือนกันมันคือเราจะไปให้ค่าไงว่าอันนี้คือสุขอันนี้คือทุกข์อ่ะ ลองเปลี่ยนไหมเราต้องมองว่าอะไรปกติอะไรไม่ปกติ ปกติมีแค่หนึ่งเฉยๆปกติไม่ได้บอกว่าความเฉยๆเป็นปกตินะแต่ความที่มันเป็นปกติอ่ะเช่นร่างกายเป็นปกติคือเป็นปกติถูกไหมเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่ปกติไข้ขึ้นไม่ปกติใช่ไหมมีดบาดเลือดออกไม่ปกติ
อืม
อืม
ถูกไหมแค่นั้น ถ้าเราไปมองว่า ปกติแล้วพอมันไม่ปกติ จังหวะที่ happy มาก มีความสุขเจอหน้าใครแล้วโอ้ยิ้มแบบเต็มที่เลย ไม่ปกติใช่ไหม เฮ้ยไม่ปกติถูกป่ะ
ใครเขาจะเดินไปยิ้ม
ปกติตรงไหนอ่ะ
ไม่ปกติ
ไม่ปกติไงไม่ได้บอกว่าสุขทุกข์แต่ว่าไม่ปกติ
อืม
เจอหน้า ไม่อยากเจอเลยว่ะ
ไม่ปกติ
ก็ไม่ปกติ
อ่ะเพราะมันมีเหตุปัจจัย
เจอหน้าก็เฉยๆอ่ะไม่รู้สึกอะไรก็ไม่ปกติ
โอเคเข้าใจแล้ว
ปกติคือปกติ
ครับ
เจอตากระทบรูปไม่ตีความอะไร อย่างเงี้ย
อืม
เพราะนั้นแยกให้ออกว่าเราจะไปพิจารณาว่าทำไมทุกข์มันเห็นง่ายใช่ทุกข์มันเห็นง่ายเห็นกองไฟมันง่ายเห็นไฟปุ๊บเนี่ยเราไม่เอามือไปจับถูกปะ เรารู้ว่ามันร้อนเพราะมันต้องเคยโดนอ่ะมันต้องรู้สึกว่ามันร้อนอ่ะ มันไม่มีอะไรแต่เวลามันเย็นน่ะทำไมเราไม่เห็นมีปัญหาอะไรกับน้ำแข็งอ่ะ
อืม
ไม่ค่อยมีปัญหาน้ำแข็งอ่ะ
จนกว่าน้ำแข็งจะดูดมือ
ใช่
หรือว่าจะต้องมันเย็นมาก
เย็นมาก
มันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรอ่ะใช่ปะเย็นกินได้แต่ร้อนอ่ะไม่ได้
ๆอืม
แล้วจริงๆเย็นกับร้อนมันอะไรดีกว่ากันอ่ะ ไม่เกี่ยว
เกี่ยว
เราไปให้ค่าตีความอย่างนั้นเองเท่านั้นแหละมันอะไรที่มันเป็นทุกข์มันเห็นง่ายเพราะฉะนั้นการพิจารณาจากความทุกข์เพราะฉะนั้นเราต้องขอบคุณความทุกข์ไงความทุกข์มันเห็นง่าย มันเกิดแล้วมันเห็นเลยอย่างเงี้ย มีความรักอย่างเงี้ย อกหักอ่ะโอ้โห มันไม่ปกติแต่มันจะตายอ่ะใช่ป่ะมันรู้สึกว่าอยากออกจากตรงสภาวะนี้ให้ได้อ่ะ ไม่รู้ว่าอะไรก็ตามอ่ะเพลงที่ฟังมาตลอดเวลา Baby Shark ยังร้องไห้ได้อ่ะ
ๆคิดถึงลูก
ถูกไหม
คิดถึงลูก
อะไรก็โอ้แบบไปหมดเห็นไหมว่าความทุกข์มันเห็นง่ายมากเลยพอมันเห็นง่ายมากเราพยายามอยากจะจัดการมันแต่ความสุขอ่ะมันผ่านผ่านผ่านโอ้โหสุขสุขสุขโอ้โหแบบสุขจังเลยลืมวันลืมคืนลืมทุกอย่าง ไม่ได้สนใจอะไรเลยอย่างเงี้ย
อืม
บินสูงสูงไง บินสูงแล้วเกิดอะไรขึ้น
ตกมาเจ็บ
มาตกมาเจ็บโคตรเลย
อ
ใช่ไหมื
ม
มันไม่ได้ค่อยๆลงแต่มันพรวดเดียวเรียบร้อยเลย
เออ พี่บี
แสดงว่าทั้งสุขทั้งเฉยๆทั้งทุกข์ ก็คือเป็นความไม่ปกติที่เราชินว่ามันปกติอยู่ถูกไหมครับ
ไม่ปกติ ใช่ ใช่แต่ตะกี้ยังพูดเลยว่าเราชีหรือเราอยากได้ความสุขไงแต่เรายังไม่รู้ซ้ำว่าจริงๆแล้วความสุขที่แท้คืออะไร
มันไม่ปกติอยู่แล้ว
ไม่ปกติหรอก
เดี๋ยวเราไปปกติกับมันเอง
ใช่
พี่บี
งั้นเราควรทำให้ใจปกติ
ใช่
ไม่ว่าจะ อะไรก็แล้วแต่
ใช่กลับมาที่กายที่ใจเราได้ไหมล่ะ
แล้วการที่เราจะรู้ตัวว่าเราไม่ปกติที่เกิดจากความหลงอ่ะ
เฮ้ยทุกวันนี้ปกติ
เออจากความหลงใช่
เราไม่ใช่คนปกติ
ใช่อ่ะสมมุติว่า
ไหม อันนี้ยากโคตร
เราจะรู้ตัวได้ยังไงพี่บี
โอ้ยากยากมาก
เนี่ยยากมากไฟร้อนน้ำแข็งเย็นน่ะมันเห็น
อืม
มันสัมผัสได้แต่ความ
มันแค่แบบอุ่นๆสบาย
ความหลง
ไม่รู้อ่ะ
อืม
ไม่รู้คือไม่รู้อ่ะ
เรา จะกลับมา รู้ตัวว่ามันไม่ปกติได้ยังไงอะ
โอ้ยโคตรยากเลย
<laughs>
กัลยาณมิตร
ๆต้องใช้ครูบาอาจารย์แล้วแหละ
เริ่มสงสัยแล้วว่าเราปกติเปล่า
เออ หรือเรากำลังหลงอยู่
เออหรือเราไม่ปกติ
นี่ มันเหมือนแบบอารมณ์ถ้าใครเดินทางไปที่แปลกๆบ่อยๆในต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศอ่ะมันจะเจออาหารอะไรแปลกๆอ่ะ
ครับ อืม
อืม
คืออะไรวะ นึกออกไหม
ครับ
แล้วเห็นไหมมันจะมีบางคนที่กลัวแล้วไม่กล้ากิน
อ่า
ไม่ฉันไม่กิน
ไม่คุ้น
ไม่ชัวร์ไม่เอา
ไม่เอา
ไม่กล้าลองอะไรเลย
กอรี่
หรือเมนูแปลก
ไอ้โป้งเนี่ย
ครับ
ให้ตายไงมันก็จะกินแบบเดิมๆส้มตำกินอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ๆซูชินี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ซูชิไม่ได้
ไม่ได้เลย ปลาดิบไม่ได้เลย
ไม่ได้ยังจำได้อยู่เลยพามันไปเลี้ยง
เออ ครับ
ปลาดิบไม่ได้
ไม่กินก็ไม่บอก แล้วตอนนั้นสมัยนู้น
แต่ปลามาแล้ว
ก็นั่งดู
นะสมัยแรกๆโออิชิอ่ะ500 แพงนะ
อ่า อ่าอ่า
แล้วเราแพงนะ
ครับ
500แล้วบวกน้ำด้วยนะบวกอ่ะ
โอ้โห600-700เลย
เออมันก็ไม่พูด ไปมันก็ไม่กิน
อืม
มันก็กินแต่นะทำไมมันไม่กินวะ
กินไม่เป็น
เออ กินไม่เป็นไม่ชอบแบบเออ
ยิ้ม ไม่บอก
ปลาเด็กไม่กินไปกินปลาร้า
ปลาดิบไม่กิน กินซอยจุ
กินวัวดิบ
กินซอยจุ
เออ
คือถามว่ามันลองแล้วแบบมันมีอคติไปก่อนแล้วไง
ครับ
แต่สมมติมันลองใจมันก็จะคือลบไปเรียบร้อยแล้ว
อืมตีความไปแล้ว
ถูกไหมคือมันลบไปแล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ชอบแล้วมันไม่ถูกแล้วมันไม่ดีแล้ว
อืม
ฉันก็จะเคยชินกับของเก่าๆมันผิดไหมอ่ะ
อืม
ไม่ผิด
ไม่ผิด
มันก็ไม่ผิดแต่มันไม่รู้
อืม
อ่า
เสียเวลา
เห็นว่า มันไม่รู้ก็คือปิดกั้นตัวเองว่าไม่รู้ เพราะนั้นถ้าเราไม่เคยลองหรือไม่เคยเปิดไปในส่วนที่เราไม่รู้อ่ะ
อืม
ก็จะไม่มีทางรู้เลย
อืม
เลยบอกว่าโมหะเป็นเรื่องที่ยากที่สุด
อืม
โคตรยาก
แล้วแบบนี้คนที่เพิ่งเริ่มปฏิบัติเราจะแยกแยะโมหะจาก
ถ้าเราคิดว่าเราอยากฝึกจริงๆนะ
อืม
เราไปบังคับให้ใครฝึกไม่ได้นะ ทำไมคนถึงไม่ชอบความมืดอ่ะ
มันมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็นแต่ในความมืดอ่ะเราเห็นดาวชัดใช่ไหม
มันไม่รู้ ว่ามีอะไร
อ่า
เราเห็นพระจันทร์
อืม
เราเห็นหน้าแฟนเราหน้าตาดีกว่าปกติถูกป่ะ
ใช่ใช่
<laughs> เห็นไม่ชัด
มันจะพองๆเนียนๆนิด
ครับ
อ่ะใช่ไหม น้ำก็เหมือนกัน น้ำในทะเลน้ำในคลองน้ำในแม่น้ำมัน
ๆครับ
มืดมืด
จะสวยใสสะอาด ถูกป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจัดการกับโมหะความไม่รู้เนี่ยเราต้องมองเห็น
อืม
จากความมืดเนี่ย
อืม
อืม
ฝึกมอง
เปิดใจ มองเห็นเรื่องราวที่เราคิดว่ามันไม่ใช่ไม่ดีหรือว่าใช่เนี่ย ให้เห็นในมุมต่าง
อืม
ก็มีสติ
ๆมันต้องเปิดใจอ่ะไม่ใช่แบบมืดไม่เอามืดไม่เอาละพอจบ
อืมอืม
ถ้าอยากฝึกอ่ะมืดแล้วลองมองดูสิว่ามันมีอะไรดีๆมั้งอ่ะ
อืม
ในขณะเดียวกันสว่างที่เราคิดว่ามันดีอ่ะมันมีอะไรมั้งอ่ะ
อืม
อ้าวเห็นหนังหน้าชัดเจนเลยคราวเนี้ย ถูกไหม มองไปอ่ะแม่น้ำเจ้าพระยาที่ตอนกลางคืนเห็นแล้วมันสวยอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นอะไรวะเนี่ยหมาเน่าลอยอืดปึ้ง
ให้ลงไปว่ายก็ไม่มีทาง
ใช่เพราะฉะนั้นต้องเปิดใจมองกว้างๆในสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ที่เราคิดว่ามันเป็นมวลแห่งความสุข
อ่าครับ
เช่นคนมีความรัก
อืม
กลับไปเรื่องเดิม
ครับ
ที่เขาบอกอะไรน้ำต้มผักเขาว่าหวานอะไรสักอย่าง
ระวังว่ะ
คืออะไรก็ดีไปหมดอ่ะ มันต้องหามุมดีๆอะไรมาอย่างเงี้ย
ใช้เวลาอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
อย่างเงี้ยสมมุติว่าเรามีใจอยากรู้สึกว่าเราอยากฝึกฝน
ครับ
ไม่ได้บอกว่าสิ่งนั้นไม่ดีนะ
อืม
เดี๋ยวอาจจะดีจริงๆก็ได้คนคนนั้นเป็นคนที่ดีที่น่าที่จะรักจริงๆด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ถ้าเราอยากฝึกฝนตัวเองอ่ะเราลองเปิดใจมองกว้างๆสิในแง่ของความรักก่อนเราเพิ่งคบกันใหม่
อืม
ผู้หญิงแล้วกันนะผู้หญิงคนนี้ดีมากสวย
สวย
perfect เซ็กซี่บ้านรวย ทุกอย่างอะดีหมดเลย
เอ๊ะ
เหมาะกับเรามาก
ดีอะไรก็ดีแม่ของลูก แม่พันธุ์ฉันดีชัดๆก็โอเคดีก็ว่าไป
ๆอ่า ครับ
ถ้าเปิดใจกว้างๆลองดูซิดูไม่ได้จับผิดนะแต่ดูซิมันมีมุมตรงไหนไหมที่เขาเรียกว่าเป็นข้อที่จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะแบบ อวยเกินเบอร์
อาจจะหลง
อื
ดูไปดูมาเอ้ยขาใหญ่ว่ะอะไรเงี้ย
ม อืม
สมมตินะสมมติเฉยๆ
ขาไม่เท่ากัน
เอ้ยโอ้โหขนแขนมันเยอะกว่าเราอีกเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดนะแต่ว่าพอเราเปิดใจมองกว้างๆเราก็จะเห็นว่าอ๋อเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยเนาะคือมันมีมุมที่มนุษย์มันบกพร่องในธรรมชาติอยู่แล้วมนุษย์ไม่มีใคร
ครับ เห็นทุกมุม
perfect ตัวเราก็ไม่ perfect
ครับ
แต่พอเรามองเขาในแง่มุมดีๆเราจะลืมมองในมุมที่อาจจะเป็นข้อบกพร่องของเขาที่เราอาจจะช่วยเหลือกันได้
อืม
โอเคเขาอาจจะรวยมากๆอาจจะแบบใช้ชีวิตดีเป็นคุณหนูมีความสุขแต่การที่ใช้ชีวิตดีมีความสุขตลอดเวลาเขาอาจจะไม่เคยเจอหรือสัมผัสความทุกข์มาก่อนหรือเปล่า
รับมือกับความลำบากไม่เป็น
เราก็ไม่รู้
อืม
เราไปกินข้าวด้วยกันน่ะ เราบอกเรากินก๋วยเตี๋ยวข้างทางได้ปกติแต่เขากินไม่ได้ เขาต้องกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแต่กินขึ้นห้างเท่านั้น
อ
ร้านทอืงทองอะไรสัก
ม
เนื้อต้องเป็นวากิวเท่านั้น
อย่าง
ครับ
อย่างเงี้ยมันไม่ได้เป็นข้อเลวร้ายแต่มันจะเห็นข้อแตกต่างถ้าเราเปิดใจมองกว้างๆอย่างนี้ได้มันจะจัดการกับโมหะเราได้
อ
อืมื
ม
ใช่ไหมอย่ามองในแค่กรอบแค่ในแว่น
ก็คือใช้ ก็คือใช้โยนิโส
ใช่
มองให้เป็น 4K
อืม